สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะใกล้ชิดใกล้ชิดเป็นไงบ้างอันแน่ เดี๋ยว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 เพื่อนๆจะไม่ได้กลับบ้านแต่โดยดีนะคะน้องฮั่นค่ะโอเคค่ะเข้าเรื่องดีกว่าเอางี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยได้มาเยี่ยมเยือนนะคะดินแดนไอทีของเราเนี่ย
โอเคครับ ครับผม
Big Thanks สองพันสิบสามรู้สึกไงบ้างคะสุดหล่อ
ก็ต้องบอกว่าเอ่อเดินเข้ามานะฮะเห็นแบบของเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ได้ข่าวว่ามีโปรโมชั่นด้วย
อ่า ใช่วันนี้นะคะเดี๋ยวบอกด้านนี้กันบ้างวันนี้เรามีสินค้านะคะอยากจะบอกว่านวัตกรรมเด็ดๆเลยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน สิบสอง เดือนนะคะแล้วก็ยังมีอีกนะลด
ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะคะและด้านนู้นน้องฮั่นขาด้านนู้นโชว์นิดนึง
ครับ
อ่ะฮัลโหลด้านนู้นโชว์ iPad หน่อยค่ะที่รักเป็นมินิ iPad ด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะลุ้นซื้อได้ในราคา
อ๋อ
ห้าสิบ บาทอีกด้วยจ้า
ครับผม
อันนี้เป็นบางส่วนนะน้องฮั่น
อันนี้แค่บางส่วนนะใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวก่อนขอทิชชู่ได้ไหมน้องฮั่นดิฉันร้อน
ครับผมครับ
เออ นี่เป็นไงเป็นไงโอเคค่ะอ่ะแล้วถ้าพูดถึง ไอ ที พวกสินค้า ไอ ที ในแบบฉบับของน้องฮั่นแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันต้องเป็นสินค้าแบบไหนอะไรยังไงครับ
ก็จริงๆผมว่าทุกๆคนนะฮะตอนนี้ก็คงไม่พ้น
อ่า อ่า
สินค้าไอทีนี้ก็คงมีกล้องโทรศัพท์อะไรต่างๆใช่โน้ตบุ๊กแล้วก็แท็บเล็ตอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวนี้ก็ทุกคนใช้หมดก็เรียกได้ว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบทุกคนต้องมีเพราะว่ามันสามารถอัปเดตข่าวสารอะไรต่างๆได้ด้วย
อ่า ใช่แล้วแต่ถามนิดนึงขออุ้ยถามนิดนึงว่าแบบนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าวันนี้น้องฮั่นเนี่ยงานรัดตัวมากๆเลยนะคะเด็กๆค่ะขอบอกแต่ว่าน้องฮั่นเขาก็ยังมาลดไหมลดไหมคะ
ไม่
เห็นไหม
ไม่ของานรัดตัวอย่างเดียวได้ไหมฮะ
ได้อะไรบ้างคะอะไรคะ
ขอสาวๆมารัดตัว
ถามก่อนถามก่อนแล้วอย่างเงี้ยน้องฮั่นได้มีเวลาแบบว่าดูอินเทรนด์พวกเทรนด์อัปเดตเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆทางไอทีกันบ้างป่ะมีไหมเอ่ย
เออ จริงๆก็มีมีนะครับเพราะว่าตื่นตื่นมาอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องมีแบบว่าอัปเดตข่าวสารหรือบางทีคุยงานอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวนี้ก็ใช้อะไรพวกนี้อยู่ตลอดเวลาครับผม
เออ โอเคได้เลยเอาละค่ะเห็นแบบนี้แล้วนะคะอยากให้น้องฮั่นแบบว่าเชิญชวนหน่อยแล้ววันนี้เนี่ยนะคะมีอะไรมาฝากกันบ้างเออให้เชิญชวนแบบพวกพี่ๆน้องๆแล้วก็แฟนคลับอ่ะดูข้างบนค่ะที่รัก
ครับผม ได้ฮะ
นี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
่เอาสาวๆด้านบนขอเสียงหน่อยจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ
ก็เอ่ออย่างที่พี่เขาบอกไปนะฮะก็คือที่งานนี้นะก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็ใครที่ไม่อยากตกเทรนด์ก็ไม่อยากให้พลาดครับกับงาน ไอ ที City Big Bang ครับผม
โอเคเลยค่ะเอาละค่ะที่ผ่านมานะคะคงไม่พลาดกับกิจกรรมร่วมสนุกที่อย่างที่บอกไว้นะคะนอกจากจะมีแลกซื้อ iPad นะคะตรงนี้ห้าสิบบาทอีกด้วยและยังมีในโซนของ iFix นะคะที่ให้น้องๆเนี่ยเขาได้เอาโทรศัพท์เอากล้องถ่ายรูปนะคะไปเช็คสภาพเครื่องฟรีแล้วเนี่ยเราก็ยังมีอีกหนึ่งโซนนั่นก็คือ
ฮะ
iCare ด้วยนะจ๊ะแต่สุดท้ายเนี่ยอยากให้น้องฮั่นฝากผลงานให้กับน้องๆนะคะแฟนคลับกันบ้างดีกว่าว่าจะให้ติดตามผลงานอะไรกันบ้างนี่
ได้ครับ ก็ยังไงตอนนี้มีอัลบั้ม Live to Dance นะฮะคู่กับน้องแกรนครับผมแล้วก็เพลงที่ปล่อยออกมาตอนนี้ก็เป็นภาวะว่างเปล่าครับผมของผมเองก็มีโอกาสได้ทำงานอย่างเต็มที่เพลงนี้แต่งเองด้วยก็ฝที่เอ่อชอบนะก็ดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้าแล้วกดโทรออกครับผมแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมนะฮะก็ฝากงานนี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับผมงานนี้เขามีโปรโมชั่นเด็ดให้ทุกคนจริงๆครับกับ
อ่ะ อ่า อื ค่ะ
ไอ ที City Big Thanks ครับผมขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดเลย เอาละค่ะแล้วก็ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะหนุ่มฮั่นเดอะสตาร์ของเรามากๆเลยค่ะที่ให้เกียรตินะคะมาให้ความสนุกและก็ความบันเทิงอีกด้วยนะคะกับเราในวันนี้ค่ะและในโอกาสนี้นะคะที่ฉันขอเรียนเชิญคุณพิสารสุวรรณธาดานะคะ Marketing Manager บริษัท ไอ ที City จำกัดมหาชนนะคะขึ้นมาให้เกียรติมอบของที่ระลึกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะและในลำดับถัดไปนะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญคุณกรองการสิงห์เชื้อนะคะ Store Manager และคุณมานะเชษฐกนกนะคะ Branch Advisor นะคะขึ้นมาร่วมถ่ายภาพร่วมกันได้จ้า นี่นะคะก็เป็นอีกภาพของความประทับใจนะคะที่หนุ่มฮั่นเดอะสตาร์หนุ่มน้อยมหัศจรรย์นะคะที่ได้มาเยือนงานดีๆของเรากับ ไอ ที City Big Thanks มหัศจรรย์ดินแดน ไอ ที ของเรานะคะเอาละค่ะ ค่ะและ ค่ะ คุณพิสารนะคะขึ้นมาถ่ายภาพนะคะเป็นที่ระลึกอีกหนึ่งภาพนี่ เป็นภาพของความประทับใจนี่เลยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วครับฟังอีกรอบไหมอยากให้คุยอยากให้คุยไหม
ครับผมขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะฮะขอบคุณทุกคนที่มาสนุกสนานด้วยกันในวันนี้นะครับยังไงเจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ